ส่วนตำบลอำเภอตำบลขุนยวมครับ
ค่ะ
เรียนเชิญครับ
ท่านนายกปัญญารักสกุลค่ะ
ครับวันนี้ อยากให้ งานของเรานะครับก้องไกลนะครับต้องหลายๆคนมาตีของใจ
ก้องกังวานไปเลยนะคะ
ในวันนี้นะครับขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับท่านผู้บริหารนะครับส่วนตำบลแล้วก็อีกหลายที่เรียนเชิญนะครับอีกสักนิดหนึ่งท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเมืองปอนครับท่านชาคอนกันติมูลครับ ครับขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับท่านผู้บริหารนะครับตำบลต่างๆนะครับที่ได้มาลั่นของใจในวันนี้นะครับ
ค่ะและในลำดับต่อไปนะคะก็จะขอเรียนเชิญนะคะท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะคะและก็ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนะคะมอบป้ายสนับสนุนงบประมาณในการจัดกิจกรรมหรือว่าจัดงานปอยเหลิน12ของเราปอยหวั่งกำป่านประจำปี 2566 ในครั้งนี้ค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
ครับ ขอเรียนเชิญครับรวมทั้งท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเมืองปอนด้วยครับ